สวัสดีค่ะมาทำลูกชิ้นเนื้อกันจ้าสูตรนี้ทำไม่ยากจ้ะแล้วก็อร่อยจะได้มาจากอินเทอร์เน็ตได้มาจากช่องน้องนัทธมน์จ้าทำหลายรอบแล้วจ้ารับรองอร่อยคุณสามีก็ชอบลูกก็ชอบจ้ะก็ไม่ยากจ้ะแต่ก่อนไม่เคยหัดทำเนาะคิดเหรอไม่ทำหรอกมันยุ่งยากจ้ะเลยลงมาทำดูไม่ยากจ้ะเนาะแค่เราผสมผสมส่วนผสม เา้า้วยกันก็ใช้ได้จ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะว่ามีอะไรมั่งวิธีทำเนาะทำยังไงมีเนื้อบลดจ้ะห้ารกรัมหรือว่าครึ่งกิโลจ้ะเนาะครึ่งกิโลแป้งมันสำปะลังห้สิบกรัมผงกุ้งรดเนื้อสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะน้ำตาลน้ำตาลทรายห่งช้อนโต๊ะกระเทียมผงสองช้อนชาพริกไทยป่นหช้อนชาแล้วก็ผงฟูช้อนครึ่งมีน้ำจ้ะน้ำาสิบมิลลิมิลลิลิตรจ้ะ ไม่ค่อยได้พูดเนาะก็เลยลิ้นกับพันกันทั้น่จ้ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะใส่น้ำจ้ะแป้งน้ำตาลผงปรุงรส ผงกระเทียมพริกไทยใส่ร่วมกันเลยจ้ะน้ำมันหอยซอสปรุงรสผงฟูคนให้เข้ากันจ้ะใช้มือก็ได้จ้ะ ใช้มือเพราะเราต้องใช้ผสมเนื้ออยู่แล้วเนาะถ้าเราไม่มีตู้เย็นช่องเข็งเราก็แช่ในถังน้ำแข็งก็ได้จ้ะหรือไม่เราก็ซื้อน้ำแข็งมาแล้วตอนที่เราขยำมมจา้ะเราก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ขยำจ้ะเนะาะจ้ะนี่เราก็ใส่เนื้อลงไปจ้ะ เดี๋ยวเอาไปบดจ้ะใช้มือไม่ไหวเข้ากันแล้วเราเอาไปใส่เครื่องบดเลยจ้ะอุปกรณ์เรามีเครื่องบดถุงพลาสติกสำหรับใส่แช่แข็งจ้ะ มาบดเนื้อกันเลยจ้า สร็จแล้วเราก็ตักใส่ถุงจ้ะก็ทำเองก็จะยากตรงที่ล้างเครื่องนะี่และแ ไปทุงจ้ะไปแช่แข็งจ้ะแช่แข็งหนึ่งชั่วโมงจ้ะ แล้วก็มาใส่ถ้วยจ้ะใส่ถ้วยใส่กระมังเอาไปเอาไปต้มเลยจ้ะทำลูกเป๊ๆสวยๆเนาะที่ตั้งกล้องไม่มีจาะ,ะขั้วแคบจ้ะแล้วก็มาทำเป็นลูกจ้ะ ุงมือก็ใหญ่เมื่อกี้เปลี่ยนถุงมือจ้ะถุงมือมันใหญ่ไปแล้วก็ไม่ดีจ้ะทำทำบุกชิ้นไม่ได้เนาะนักงานทำแต่มันก็ไม่ถนัดเนาะ จ้ะช้อนเรากดจุ่มน้ำเดี๋ยจ้ะก่อนตักจ้ะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดเนาะน้ำต้มเราก็ไม่ต้องต้มเดือดมากจ้ะโอเคร้อนจ้ะเน,ะนาะนงนานทําที่ก็ไม่ถนัดจ้ะเนะไม่ได้ทำบ่อยเดือนรักค้งบางทีกับสองเดือนทำจ้ะไม่ว่างเนาะง,งานเยอะแม่บา้านจ้ะ ทำลูกชิ้นนี่มันกาะหลายขัน้นตอนจ้ะเนาะตอนล้างอีกจ้ะล้างอุปกรณ์เนาะ <c oughs> โอ้วันนี้มีเสียงโทรศัพท์บ่อยคนโทรผิดจ้ะ ทำเป็นลูกเสร็จแล้วก็ต้มไว้สักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีจ้ะลูกใหญ่แล้วก็ต้มน้านหน่อยหรือว่าพาดูจ้ะว่าสุกหรือยังเนาะจ้ะ ใหญ่ไปไม่ค่อยได้ทำเลยเนาะสิบห้านาทีแล้วแล้วก็มาตาัดลูกชิ้นเรานกน้ำเย็นไว้จ้ะ ไม่สวยเท่าเท่าจตของดังเดิมเขาทําแต่ก็อร่อยจ้ะลูกไม่สวยเนะาะทำครึ่งกิโลแช่แข็งไม่ได้เลยจ้ะเพราะคนกินอร่อยไม่เคยได้แช่แข็ง ้เย็นจ้ะเดี๋ยวเราเค่อยเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันเนะาจะาเนนะนี่ฉันก็ทำก้วงเหลาจ้ะจ้ะาลองไปทำดูจ้ะสื่อเขาแพงเนาะอยู่ต่างแดนจ้ะทำกินเองอร่อยจ้ะ ได้เยอะด้วยแล้วก็กินอิ่มกันทั้งครอบครัวเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็จบไปสำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้า